อยู่ข้างล่างนี่ก็ยังเป็น17นี่17คืออยู่ไสก็17อยู่คือเก่าเห็นไป
FC
ครับพี่น้อง FC ครับ
คอมเมนต์เด้อ
ครับนี่ครับเจ๊กาแฟครับผมสวัสดีครับเจ๊ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม้
โอ บาดนี้
ผู้มาใหม่ซองยาเด้อค่ะเด้อ
มึง ว้าตัว
ชัดเป็นชัด
คือชัดแท้เจ๊
ค่ะชัดเป็นชัดค่ะชัดคัก
ชัดเนาะ
สวัสดีเด้อคุณแม่เจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ยลูกหลานขออนุญาตมาค่ำนะครับเด้อ
เห็น75เลยเจ้
โอ้โห
แม่น
ครับผม
ก็
เมื่อเกินได้ไปหรอกแม่ตาเป่าเห็น
งามครับนี่นะครับ
เห็นไหมเจ้าเห็นว่าน่ะ
ครับ
ซูมเอามันบัง
นี่แม่ 157
ครับ
แม่
ซูมเอาในกล่องซูม
เจ็ดตัวใหญ่ๆนี่อยู่ข้าง
ครับ
ในหน้ากล่องเออ
หลัง
เมื่อเกินแล้วพี่น้อง
ค่ะ
แม่ตาเป่าก็เห็นครับพี่น้อง
แม่ตาเป้านี่เห็นงามเลยเห็นยืนอยู่พี่ก็เห็น นั่นล่ะผมเบิกทรัพย์ยังเห็นคักซัดคักมุมนี่นั่นล่ะ
ตัวใดเจ้
แล้วก็157นี่ล่ะนี่1
เห็นแต่เลขหามึงกึ่งมึงกึ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ก็นี่เด้เลขเจ็ดนี่ตัวใหญ่ๆที่พี่
บัดตัวนี้คือเลขเก้า
571ครับผม
แน่
571157ครับผม
571157 นั่นล่ะ
ครับ
อยู่ข้างล่างก็17
ครับ
เจ้าได้จุดไปเมื่อข่อยสิไปซี่บอกเจ้าโฟกัสกล้องไป
ครับ อ่ะ ครับ
ที่จริงเจ้าถือสูงเจ้ายืนอยู่ทางหลังสองคนนี่มาข่อยสิมาทางพี่อ้อมมา
ครับ ครับ
เมื่อเกินเลยพี่น้อง
นี่มันยกกล้องขึ้นซื่อนี่มันจังบ่บังกัน
ครับ
นี่นี่ชัดเป็นชัด
มึงกึ่งได้มั้ยบ่
ค่ะ
จานแหล่เห็นคือกันบ่
อัน
เห็นบ่นั่นเดี๋ยว
ครับ
นั่น157นี่เห็นบ่
หานี่ชัดครับพี่น้องต้นนี้เลยหานี่
เดี๋ยวถอยมา
นี่
ทางนี้อันนี้
ครับ
เห็นว่านั่น
นี่ราคาชัดครับ
แม่นนั่นล่ะหาเห็นบ่นี่
เห็นคือเพิ่น
157
โอ้ยงามครับเนาะพี่น้อง157 571
แม่น
ครับซื้อตัดเหรียญตัดไปตัดมาเด้อพี่น้องเลย งวดเมื่อกี้นี่
เลขเจ็ดจะมาเกินเลยพี่เลขเจ็ดตัวใหญ่กูมูพี่น้อง
ค่ะเลขเจ็ดใหญ่ๆ
ครับ
เลขเจ็ดจะมาลักษณะนี้นี่พี่น้อง นี่
ครับ
ไม่สินะนี่เลขหานี่
โอ้ ครับ
เลขหนึ่งโอ้ชัดชัดพี่น้องชัด
571 517พี่น้อง
ตัดเลยเนาะครับพี่น้องระวังออก751
ออกยังไงก็เถือะครับภายใน3ตัวนี่ครับซื้อ6ประตูไว้รถครับ เนาะ
แม่นตัดเลยเนาะครับ ต้องเบิกทราบให้ได้ชัดพี่น้อง
เดี๋ยว ตากล้องมันบ่ถึง
อ่ะ
เบิกทรัพย์นั่นชัดน่ะ157 ตัวบักใหญ่
โอ้ คุณพี่น้อง
เอาของอาจารย์แลก็ชัดแล้วบาด
ครับผม
มึงเกลื่อนเลยพี่น้อง
เอามาตามตัวเด้อมาเอ้ย
ค่ะ เห็นหยังก็ เขียนไว้ใต้คลิปให้หมู่เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อผู้เบิ่งแม่น
อย่าสั่นสั่น
มันสั่นอัน ตั้งขาดีๆนี่ซูมเอา เงยหน้าขึ้นบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง อยู่สูงโพดเจเพิ่นเห็นรอบนี้อยู่สูงแฮง
ครับ
หรือนั่นล่ะตั้งกล้องไว้ยังสั่นเอียงขึ้นไหมตั้งกล้องไว้ธรรมดาแล้วเจ้าแหงนกล้องขึ้นก็ได้เด้อล่ะ
เอียงขึ้นนำบ่
517ครับผม
ผู้ขากล้องยาวนี่
มึงไปยังไงก็571 517 ครับผม
แม่นค่ะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นคือเพิ่นบ่ค่ะ
ตั้งกล้องแล้วแหงนขึ้นแหงนขึ้นอีกนิดนึงเออนั่นน่ะจังบ่ติงนั่นละ
ชัดเป็นชัดพี่น้อง
ครับ
เออ นั่นละเบิกทรัพย์ก็ตั้งไว้อย่าติงบัดนี้นั่นละโอ้ย เจ้าเห็นว่าเจ็บตัวบักใหญ่มึงคืนอยู่
อยู่ไส
เออเบิกทรัพย์เจ้าถอยออกมา
571ครับโอ้งามหลายเด้งามแม่เอ้ย
แม่น เบิ่งมาทางนั้นก็571เบิ่งไปทางนั้นก็157อยู่ซั่นนั่น
ครับ ครับ
15ว่าซั่นซี่ว่า
ค่ะ
เห็นคือกันบ่ ซ้ำนี้ก็คือกัน ซ้ำนี้พอดีเนาะพี่น้อง เอาโชคไฟโชคมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะชอบจังตามบ่
แม่นครับ
ค่ะเบิ่งเอาเด้อห่าเที่ย
มักกะผ่าน
มีโชคมีหมาน
เห็นบ่คือกันเนาะ
ผู้ใดบุญหลาย เห็นฮอดหกตัวผู้เพิ่นเคยซื้อถูกสี่ตัวก็มีแล้วเด้อค่ะ
ครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าผู้มาซองนี่ FC เพิ่นเบิ่งผ่านช่องนี่เบิ่งไลฟ์สดจังซี้
โอ้ย
เพิ่นก็ถืกหลายท่านแล้วเนาะเจ้เนาะสามโตพุ่นเด้เพิ่นถืก
แม่น แม่น
เอาคอมเมนต์มาบอกหมู่นำแหน่เด้อผู้ใดเห็นตัวใด
157ครับพี่น้องครับ
ซุมื้อนี้ FC นี่ เขาแทบสิบ่ถามเลขข้อย เขามีแต่ขอรูปย่า
ครับ
อ๋อเขาเจ้าสิซองเอาบ่เจ้
จ้า เขาเจ้าไปส่องเอา
ครับผม
แต่ละมื้อเป็นเว้นนี่เจ้ส่งย่ามื้อนี้ให้แหน่โลด
แต่ว่า
เขาฮอด
ครับผม ครับย้ำโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเลขเจ๊กาแฟเพิ่นก็ให้มาแล้วครับผมโค้งสุดท้ายครับผม175 571ครับผม เลข เจ๊กาแฟย้ำอีกเทื่อนึงครับผมโค้งสุดท้ายครับผมสำหรับ1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566ครับผมคือตัวนี้ครับผม175ครับผม571ครับผมตัวรองกับ407ครับผมตัวเต็งกับ70เลขที่บ้านแล้วก็ว่า สร้างครับสร้างเข้าบ้าน
นี่ก็เห็น75
ห้อยสร้างเข้าบ้าน3เสียกครับผมเลขที่บ้าน168เด้อพี่น้อง ครับผมตัวรองตัวเต็งคือ5717ครับผม
มาใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็ฟังแม่
สร้างกับ3ตัวเนาะครับเนาะสร้างกับ93 39 36ครับผมโอ้36ไปได้ลงให้ FC เนาะ ครับผม
กลับหัวกลับหัวเอา
กลับหัวเอาเด้อครับเด้อเลข6กับเลข9เลขตัวเดียวกันครับผม ครับผมเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับผมมักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยนิรนามครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ครับผม
โหลดยาวเลย
ไหนเบิกทรัพย์ดูสิ ที่ว่าเจ๊ให้175นะ
175
175ที่ว่าอยู่กับเจ้าย่านะ
พูนอยู่เทิงปลายพุ่นค่ะ
ฮะ
ปลายพุ่น
อยู่ทั้งปลายป่ะครับ
ซูมเบิ่ง เอามือซูมเบิ่งอยู่อันปลายๆ
อ๋อครับผมเดี๋ยวซูมเบิ่งครับผม
เจ๊เรา 175บ่157 751บ่
ครับอยู่ทั้งปลายว่าซั่นครับ
เป็นตัวเน้นของเจ๊นะคะมื้อนี้กับ07เนาะเราเน้น
เห็นไหมครับ175ครับ571ครับผมงามงามพี่น้อง ครับ517 571ครับพี่น้องเลขเกกาแฟครับผม ให้มาแล้วครับเลขยาเลขปูครับผม โค้งสุดท้ายครับผม1 กุมภา
เห็นคือกัน ผู้ลางคน
วันที่1 กุมภานะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นเห็น571
571ครับผม
แต่ว่า FC บางท่านก็ เห็น15ตัวเดียว เพิ่นเห็นอยู่สูงนะคะรอบนี้
57
อยู่ปลายๆเนาะค่ะ กล้องมันหักบ่ค่อย
เบิกทรัพย์เห็นบ่เบิกทรัพย์เห็นบ่
เห็นบ่คือเขาไป
เห็นตัวใด
เห็น75
อันนี้เลขหนึ่งงามไหนเลขหนึ่งไหม
บ่เห็น
โอ้
ไฟของมัน เราเห็นอยู่ปลายๆเนาะ
157นะครับพี่น้องครับเลขเกกาแฟครับผม โค้งสุดท้ายครับผม งามหายหลายครับผม
งามเนาะ
งามงามงาม
ว่ามาคักๆก็571
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางนะครับเนาะติดตามมาแล้วครับผม
ผู้เห็น80ก็มี แอดจะสรุปเลขเจ๊ ให้ฟังกันนะคะ เป็นกำลังสร้างศาลาให้เจ๊ก็ได้ นะคะว่านะคะ